นี่ทำแป้งมาจากที่บ้านครับแล้วก็มาปั้นหน้างาน
แล้วบัวลอย
เนี่ยเป็นสีเหลืองนี่ก็จะเป็นฟักทองครับ แล้วก็สีม่วงๆเนี่ยจะเป็นเผือกแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอัญชัน สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับ ช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว เมื่อวานนี้ไป ถ่ายเพื่อนๆที่ขายของเมื่อวานนี้ถ่ายหมูอบถัง แต่แม่ค้าบัวลอยร้านข้างๆบอกว่าเลยมาถ่ายด้วย ก็เดี๋ยววันนี้จะพา ไปดูการทำบัวลอยนะครับบัวลอย ซึ่งร้านนี้ก็ทำแบบสดๆคือเขาจะผสมแป้ง รสต่างๆเนี่ยสีต่างๆเนี่ย มาจากที่บ้านแล้วก็จะมาปั้นต้มขายหน้าร้านเลย แล้วก็ เคยซื้อกินอยู่ก็รสชาติอร่อยกลมกล่อมหวานมัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาหอบกลับมากินที่บ้านหรือว่าจะกินอยู่ที่ร้านนะครับเพราะที่ร้านมันคับแคบครับ วางกล้องไม่ถนัด มุมอาจจะไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็คอยติดตามผมครับ วันนี้ พบกับ ร้านบัวลอยนะครับบัวลอยเบญจรงค์ ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วก่อนไปดูร้านบัวลอยมาดูร้านสตรอเบอรี่ก่อนสตรอเบอรี่มาจากสวนใหม่ๆสดๆ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสขึ้นไปอันนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่สวนวาวด้าซึ่งอยู่ที่วังน้ำเขียว ทิปอะไรให้ตั้ง100
บัวลอยไหมคะ
นี่มีทั้งใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่
ก็ไม่ได้มา
เป็นข้าวเหนียวเปียกลำไย
ขยาแช่น้ำอัญชัน
ข้าวเหนียวสังขยาแช่น้ำอัญชัน นี่ขนมต้ม
30 บาทต้ม5 สีค่ะกล่องละ20ค่ะ หนูเอาอะไรลูก
นี่ทำแป้งมาจากที่บ้านครับแล้วก็มาปั้นหน้างาน
บัวลอยก็ได้ลูก เสร็จแล้วบัวลอย เอากี่ถ้วยลูกเดี๋ยวป้ามัดให้
ตอนนี้ก็กลับจากตลาดแล้วนะครับเลยซื้อ บัวลอยมาชิมด้วยแต่ว่า บัวลอยเจ้านี้อร่อยครับก็ซื้อมาแบบใส่ไข่แล้วก็ไม่ใส่ไข่นะครับ ก็ซื้อ ราดหน้าหมูหมักนะครับ แบบ สั่งพิเศษมากินแล้วก็สั่งเกาเหลา เจ้าอร่อย แล้วก็วันนี้ นี่มีสตรอเบอรี่ครับ ก็มีสตรอเบอรี่มาขายจากวังน้ำเขียว ตอนแรกว่าเสาร์นี้ว่าจะไป
เอามาจากวังน้ำเขียวเลยเหรอ
ไล่สตรอเบอรี่แต่ว่า รู้สึกว่าไม่ว่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับก็จะไปถ่ายคลิปเก็บสตรอเบอรี่นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกิน ข้าว หนูกินข้าวไหม
หนูไม่กินข้าวหนูกินแล้วน่ะ
โอเคงั้นพ่อกินข้าว
โอเค
คือแบบ อร่อยมาก
อร่อย
ไหนชิมราดหน้าดิ อ๋อ ผมไม่ปรุงไม่ใส่พริกเหรอ
ว่า สาย
ไม่เห็นมีพริกเลยอ่ะ
มันเยอะไง
โอ้ยเผ็ดไหมเนี่ย ต้องแบบมีรสเผ็ดสักหน่อย
ใส่แล้ว
อร่อยไม่เคยเปลี่ยน
แมวถึงกับมาขอกิน
อันนี้ก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จ แล้วก็ต่อด้วย ของหวาน
บัวลอยจะเพื่อนยาก
บัวลอย อันนี้ก็จะเป็นบัวลอย5สี คือทางพี่ต่ายกับพี่ทีพที่แกขายเนี่ย แกจะผสมแป้งมาจากที่บ้านครับ แล้วก็ มาต้ม ก็จะมี5สี เนี่ยเป็นสีเหลืองนี่ก็จะเป็นฟักทองครับ แล้วก็ สีม่วงๆเนี่ยจะเป็นเผือก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอัญชัน ก็จะมี สีสันหน้าตาน่ากิน เป็นแบบหลายๆอย่าง แล้วก็ที่เป็นสีเขียวนี่ก็จะเป็นใบเตยครับ มีกลิ่นใบเตย อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ไข่ ตัวนี้ไม่ใส่ไข่นะครับ นี้ ก็จะมาชิม ก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ด้วยนะครับ
อุ้ยอร่อย
อร่อยใช่ไหม นะหวานมันลงตัวแล้วก็ อันนี้ก็จะมีไข่ ใครชอบที่เป็นแบบใส่ไข่ก็สั่งแบบใส่ไข่ได้ครับ อร่อยเหมือนกัน ก็ไม่หวานมากไม่มันมากครับ กลมกล่อมกำลังดีแล้วก็อร่อย แล้วก็ที่สำคัญครับ จะมีสตรอเบอรี่ สวย
ของหนูด้วย เฮ้ยเริ่มจะกลายเป็นรูปหัวใจแล้ว
ปึ๊สนี่นะ ดึงขั้วออกแล้วก็ใส่
อยากลองเอาจุ่มอ่ะ
หวาน หวานอมเปรี้ยว อร่อยครับ เป็นสตรอเบอรี่สด เสียดายเสาร์นี้ไม่ว่าง ไม่งั้นจะพาขึ้นไป
นี่เรื่องหวานเหรอ
เก็บสตรอเบอรี่ในสวน เปรี้ยวอ่ะ ทำไมพ่อกินหวานน่ะ ไม่มีรสหวานเลย มันอมเปรี้ยวหน่อยๆ
ฮะ
จริงๆ กินกับบัวลอย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ พาไป ซื้อบัวลอยร้านอร่อยในตลาดเปี่ยมสุขนะครับ มากิน ก็เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศด้วยการกินบัวลอยในวันนี้นะครับ ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ